สวัสดีค่ะ พบกับนุชเช่นเคยนะคะ ในช่อง Mama Boonyamee สะใภ้เวียดนาม วันนี้พามาทำไก่ทอดราดซอสเผ็ดค่ะ วันนี้จะทำแบบสไตล์หูหนานนะคะ ในแบบจีนๆค่ะ วันนี้นุชใช้ในส่วนของน่องไก่นะคะนำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ขนาดพอดีคำค่ะ เพื่อนๆสามารถใช้ส่วนอื่นของไก่ได้นะคะ มาเตรียมในของแป้งทอดกรอบกันค่ะ ใช้แป้งทอดกรอบยี่ห้อใดก็ได้นะคะ หนึ่งถ้วยตวงค่ะ ตามด้วยแป้งข้าวโพด ห้า ช้อนโต๊ะค่ะ กระเทียมบดละเอียด สองถึงสาม กลีบนะคะ และพริกป่น หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ พริกป่นใช้พริกป่นบ้านเรานะคะ นำไปกรองด้วยกระชอนค่ะ แล้วจะได้เป็นผงแบบนี้ รสชาติจะเผ็ดกว่าพริกป่นเกาหลีมากค่ะ พริกไทยป่น หนึ่งช้อนชา แล้วคนให้เข้ากันค่ะ จากนั้นเติมน้ำ หนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิลิตร ลงไปค่ะ คนผสมให้แป้งละลายเข้ากันดีนะคะ เมื่อแป้งละลายดีแล้วก็นำเนื้อไก่ของเราลงไปคลุกแป้งได้เลยค่ะ แป้งจะต้องเคลือบกับเนื้อไก่ หากแป้งเหลวเกินไปให้เติมแป้งทอดกรอบลงไปเพิ่มนะคะ เมื่อคลุกเคล้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แป้งติดกับเนื้อไก่ดีแล้วก็นำลงทอดได้เลยค่ะ นำไปทอดด้วยไฟแรงเลยนะคะ มันพลิกกลับด้านไปมาเนื้อไก่จะได้สุกทั่วกันค่ะ เมื่อไก่สุกแล้วก็ตักขึ้นพักไว้ก่อนนะคะ ในส่วนของไก่ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เรามาเตรียมในส่วนของซอสกันนะคะ ใส่น้ำมันพืชเจียวหัวหอมให้หอมค่ะ เมื่อหัวหอมมีกลิ่นหอมเริ่มเกรียมแบบนี้แล้วนะคะ ให้ใส่กระเทียมสับประมาณสองกลีบค่ะ นำลงไปผัดให้มีกลิ่นหอมอีกครั้งนะคะ ใส่น้ำเล็กน้อยค่ะ จากนั้นใส่ซอสมะเขือเทศ ห้าช้อนโต๊ะ ตามด้วยซอสพริกหรือซอสมะขามเปียก สามช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย สองช้อนโต๊ะ น้ำมันพริกเผาแบบจีนค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรกระเทียมนะคะ ใส่ลงไปครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ผัดให้เข้ากันดีนะคะ จากนั้นปรุงรสด้วยผงปรุงรสเล็กน้อยค่ะ ชิมรสชาติหากขาดเค็มให้ใส่เกลือลงไป และตามด้วยซอสปรุงรสเล็กน้อยค่ะ ชิมรสชาติเมื่ออร่อยถูกใจแล้วให้ปิดไฟได้เลยค่ะ จากนั้นนำไก่ที่เราทอดเตรียมไว้มาคลุกกับซอสให้ทั่วค่ะ เท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ สำหรับเมนูไก่ทอดสไตล์หูหนาน เพิ่มสีสันและกลิ่นหอมด้วยต้นหอมซอยค่ะ และโรยด้วยงาคั่วเล็กน้อย รสชาติเผ็ด เค็ม หวาน เปรี้ยวนิดๆค่ะ มาฟังเสียงกรอบของสูตรแป้งทอดกรอบกันค่ะ